สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับครูหมิวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 หน้าที่พลเมือง ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวและโรงเรียนนะคะ เรื่องที่เราควรรู้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว โครงสร้างของครอบครัว ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว บทบาทหน้าที่และสิทธิของสมาชิกในครอบครัว การใช้อำนาจในครอบครัวตามบทบาทหน้าที่และสิทธิ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว ครอบครัวคืออะไรนะคะ ครอบครัวคือกลุ่มคนตั้งแต่2คนขึ้นไป มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด มีความใกล้ชิดกัน และอาศัยในที่เดียวกันนะคะ ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว เราจึงควรเรียนรู้เรื่องต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ดังนี้ เรื่องแรกเลย โครงสร้างของครอบครัว แต่ละครอบครัวก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ บางครอบครัวเป็นครอบครัวขนาดเล็กมีพ่อแม่แล้วก็ลูก บางครอบครัวเป็นครอบครัวขนาดใหญ่จะมีพ่อแม่ลูกแล้วก็ญาติผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ ตัวอย่างครอบครัวขนาดเล็กนะคะ จ้อยเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ สมาชิกในครอบครัวของจ้อยจึงมีพ่อ แม่ และจ้อย ครอบครัวของจ้อยจัดเป็นครอบครัวขนาดเล็ก เพราะมีสมาชิกน้อยค่ะ ตัวอย่างครอบครัวขนาดใหญ่ ก้อย มีน้องชาย1คน ในครอบครัวของก้อย มีตา และยายอาศัยอยู่ด้วย สมาชิกในครอบครัวของก้อยมีทั้งหมด 6 คน ได้แก่พ่อ แม่ ตา ยาย น้องชาย และก้อย ครอบครัวของก้อยจัดเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ เพราะมีสมาชิกอาศัยอยู่ด้วยกันหลายคนค่ะ สมาชิกที่อาศัยอยู่ในครอบครัวต่างๆ อาจเหมือนกันหรือแตกต่างกันนะคะ และจำนวนของสมาชิกเท่ากันหรือไม่เท่ากันแตกต่างกันออกไป แต่โดยทั่วไป โครงสร้างของครอบครัวต่างๆ มักจะมี2ลักษณะดังนี้ค่ะ 1. ครอบครัวขนาดเล็ก เดี๋ยวจะสังเกตนะคะ จะมีพ่อแม่และก็ลูกนะคะ 2. ครอบครัวขนาดใหญ่ นอกจากพ่อแม่ลูกแล้วนะคะ ก็จะมีญาติผู้ใหญ่ของเรา ดังในรูปเช่น ปู่ย่า ตายายนะคะ และนอกจากตัวเราเราอาจจะมีพี่น้องด้วยนะคะ จึงจัดเป็นครอบครัวขนาดใหญ่เพราะมีสมาชิกหลายคนนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ คนในครอบครัวเนี่ยต่างก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเป็นญาติพี่น้องกันดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันเลยนะคะ ตามนี้ พ่อ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ เป็นผู้ให้กำเนิดลูก เป็นผู้มีบุญคุณอย่างยิ่งต่อลูกนะคะ พี่กับน้องก็เป็นลูกของพ่อกับแม่เหมือนกับเรานะคะ คุณปู่จะเป็นพ่อของพ่อนะคะ คุณย่าเป็นแม่ของพ่อ คุณตาจะเป็นพ่อของแม่ คุณยายเป็นแม่ของแม่ คุณลุงเป็นพี่ชายของพ่อหรือแม่นะคะ คุณป้าเป็นพี่สาวของพ่อหรือแม่ คุณน้าเป็นน้องของแม่ คุณอาเป็นน้องของพ่อนะคะ ต่อไปเรามาดูบทบาทหน้าที่และสิทธิของสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ เริ่มจากบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว สมาชิกทุกคนในครอบครัวเนี่ยจะมีบทบาทและหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น ปู่ย่าตายายของเรานะคะ จะมีบทบาทหน้าที่คอยอบรมสั่งสอนและให้คำแนะนำแก่ลูกหลาน คุณพ่อจะเป็นหัวหน้าครอบครัว มีบทบาทและหน้าที่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว รวมทั้งเลี้ยงดูและอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีนะคะ คุณแม่มีบทบาทดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน และคอยจัดเตรียมอาหารให้แก่สมาชิกภายในบ้าน รวมถึงให้ความรักความอบอุ่นแก่สมาชิกในครอบครัว ลูกมีบทบาทหน้าที่ในการตั้งใจเรียนหนังสือ ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ รู้จักประหยัดอดออม รู้จักดูแลตนเอง และช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านตามสมควร หลานให้ความเคารพรักต่อปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ทุกคนในครอบครัวนะคะ ต่างก็มีหน้าที่และความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน เราจึงควรปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องสมบูรณ์ เพื่อให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูสิทธิของสมาชิกในครอบครัวนะคะ สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างมีสิทธิในเรื่องต่างๆ เช่น มีสิทธิในทรัพย์สินของตน มีสิทธิในชีวิตและร่างกายของตน มีสิทธิในการแสดงความคิดเห็น มีสิทธิในการกระทำสิ่งต่างๆ ที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ขัดต่อข้อตกลงในครอบครัวหรือกฎระเบียบในสังคม เมื่อเราอยู่ในครอบครัวนะคะ เราก็ควรเคารพสิทธิของสมาชิกในครอบครัว เช่น ไม่รื้อค้นสิ่งของของผู้อื่น ไม่นำสิ่งของของผู้อื่นมาใช้ ถ้าต้องการใช้สิ่งของของผู้อื่น ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของก่อนนะคะ การเคารพสิทธิของผู้อื่นก็จะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ไม่เกิดการทะเลาะวิวาทหรือขัดแย้งค่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้อำนาจในครอบครัวตามบทบาทหน้าที่และสิทธินะคะ พ่อแม่มีอำนาจหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี ให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม และมีสิทธิที่จะมอบหมายงานให้ลูกช่วยทำ เช่น ให้ล้างจาน ถูบ้าน มีสิทธิที่จะตั้งกฎกติกาให้ลูกๆปฏิบัติตาม เช่น ห้ามเล่นเกมเป็นเวลานานๆ ห้ามลูกดูโทรทัศน์จนดึก ห้ามเที่ยวเล่นนอกบ้านในเวลากลางคืนเป็นต้นนะคะ ถ้าลูกๆไม่ปฏิบัติตาม พ่อแม่ก็มีสิทธิที่จะลงโทษลูกได้ตามความเหมาะสม เช่น ไม่ให้ดูโทรทัศน์ ลดเงินค่าขนม ไม่ให้เล่นเกม ว่ากล่าวตักเตือนลูก พร้อมกับบอกผลเสียที่อาจเกิดขึ้นเพื่อให้ลูกเข้าใจนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ฝากการบ้านให้เด็กทำ2ใบงานด้วยกันนะคะ ใบงานแรกนะคะ เรื่องโครงสร้างของครอบครัว คำชี้แจงให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ใบงานนี้ค่ะเด็กๆ และใบงานที่2นะคะ เรื่องบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว คำชี้แจงให้นักเรียนนำข้อความที่กำหนดให้ลงมาเติมลงในช่องว่าง ให้สัมพันธ์กับรูปภาพนะคะ ใบงานนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีข้อความ เด็กๆก็เลือกนำมาเติม ตัวอย่างเช่น บทบาทหน้าที่ของพ่อคือ เด็กๆก็ไปดูนะคะ เลือกคำไหนที่ตรงกับบทบาทหน้าที่พ่อเรา ตัวอย่างนะคะ ทำงานหารายได้ตรงกับบทบาทหน้าที่พ่อของเราเด็กๆก็นำมาเติมค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ